สวัสดีครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรีในช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษคือเก่าคือเดิม กะสิล่าช้าจักนิดจักหน่อย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ได้ติดตามช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก มื้อนี้มาเว้ากันกับซุปตาร์เดินดินกินส้มตำ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ นับว่าเป็นศิลปินที่หลายๆ คนต้องคิดหนัก ณ ขณะที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งออกมาทำการแสดงอย่างหน้าเวที สำหรับในช่วงเช็คซาวด์หรือเช็คเสียงดนตรี ตอนนั้นยังบ่คิดหนักปานใดเด้พี่น้อง มาคิดหนักตอนช่วงคอนเสิร์ต เพราะหยังจั่งคิดหนักในช่วงคอนเสิร์ต คนที่มาเบิ่งมาแยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ต้องการอยากเห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกันซุคนก็ว่าได้ คิดหนักเพราะว่าหลายๆ คนต้องการที่สิเข้าไปเห็นอย่างใกล้ชิดติดขอบเวที หลังสิจบโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนาะ ตามหลักของการโชว์แล้ว พอโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงใกล้สิจบ ผู้คนเริ่มขยับแล้วพี่น้อง เริ่มขยับ เริ่มลุกแล้ว หลังจากที่มี เขาเอิ้นอิหยัง สตอรี่ มีไปบอกเรื่องราวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นมา ผู้คนเริ่มที่จะหลั่งไหลเข้าไปหน้าเวที แล้วก็มีบางส่วนที่ไปหน้าเวทีบ่ได้ บางทีบางครั้งอยู่ในระหว่างกลาง ผู้คนที่มานั่งชม ลุกคือกันบาดนี้ พออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเปิดโอซุมื้อเป็นเพลงเร็วแม่นบ่พี่น้อง เป็นเพลงเร็ว ลุกขึ้นเต้น ลุกขึ้นเต้นอยู่หน้าเวทียังบ่ปานใดเด้พี่น้อง ไปลุกขึ้นเต้นอยู่ระหว่างกลางผู้คนนี่ติ คันเต้นอยู่ข้างสังกะสีหรือว่าหน้าตู้ลำโพงนี่ เฮาก็ยังได้ว่าเฮาได้เห็นหน้าเวทีชัดเด้ แต่ผู้ลางคนบาง เพิ่นก็นั่งอยู่กลางๆ แม่นบ่ เพิ่นก็ลุกขึ้นเต้นเลยจั่งซี้นะพี่น้อง ไอ้ผู้อยู่ข้างหลังติบาดนี่ สิแนมเห็นหน้าเวที อยากเบิ่งหน้าเวทีโล่งๆ ก็บ่ได้เบิ่งเด้ ไอ้ผู้เพิ่นเต้นเพิ่นม่วนเพิ่นก็เต้นบังอยู่ข้างหน้าบาดนี่ นี่ล่ะหลายๆ คนคิดหนัก เพราะในช่วงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ออกมานี่เป็นช่วงนาทีวิกฤตก็ว่าได้สำหรับหน้าเวที ยูทูบเบอร์ก็หลาย โทรศัพท์ เว้ากันง่ายๆ บ่ต่ำกว่า 100 เครื่อง ยกขึ้นถ่ายอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตามที่ได้ไปสัมผัสหน้าเวทีเด้พี่น้อง ไปเบิ่งกันสดๆ หน้าเวที ที่เอามาเว้ามาว่านี่เป็นประสบการณ์ตรง จากตัวผมนี่ล่ะ หลังจากมื้อนั้นไปเบิ่งงานบุญกฐินนี่ล่ะ ที่ผ่านมาบางปีที่แล้วนี่ ที่จังหวัดอุดร เป็นงานฟรี นี่ล่ะ งานฟรีนี่ล่ะ โตคิดหนักเลยพี่น้อง บ่มีฮอดหม่องสินั่ง ไปซ้าเนาะ คิดว่าบ้านอยู่ใกล้ ไปซ้า บ่คือไปโรงเรียนเด้ คันไปโรงเรียนนี่ ไปเรียนหนังสือนี่ไปซ้า ก็ยังว่า ก็คิดว่าคนเขาบ่ไปหลายแม่นบ่ล่ะ ไปโรงเรียนน่ะไปซ้า มันบ่คือไปเบิ่งหน้าฮ้านหมอลำของฟรีเด้พี่น้อง คนไปปูสาดแต่เวทียังทันได้ตั้ง รถไอ้คอนวอยยังมาบ่เบิด ไปจับจองไว้แล้ว เบิ่งเอาติ ไปช่วงเวลาทุ่มกว่าๆ นี่ ไปหา 2 ทุ่ม มันสิมีหม่องนั่งบ่พี่น้อง บ่มี มันต้องไปแทรกหม่องที่ว่ามันว่างๆ นิดๆ หน่อยๆ น่ะนะพี่น้อง หม่องมันเขาว่างเว้นไว้เพื่อวางเกิบหรือวางหยังสักอย่างน่ะ ไปเลือกนั่งหม่องหั้นคือไปคนเดียว ประสบการณ์ตรงเด้ พอคอนเสิร์ตคนอื่นๆ มาก็บ่ปานใดเด้พี่น้อง พออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งออกมาแค่นั้นละ อยากเบิ่งหน้าเวทีชัดๆ อยากสิถ่ายรูปชัดๆ เฮาก็บ่ได้ถ่ายบาดนี้ คนมายืนเต้นบัง เฮาสิยืน เฮาก็เกรงใจเนาะพี่น้อง เกรงใจผู้อยู่ข้างหลัง แต่ผู้ข้างหน้าเฮานี่บ่ได้เกรงใจเฮาเด้ เพิ่นได้ที่แล้วนะ เว้ากันง่ายๆ ก็ธรรมดาล่ะ มาเบิ่งหมอร้องหมอลำ เพิ่นก็ คันบ่มาม่วนมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ คนเฮามีดนตรีในหัวใจ นี่ล่ะพี่น้อง จะว่ามาเว้าให้ฟังว่า อีหล่าน้อยออก หลายๆ คนคิดหนัก ตามที่ประสบพบเจอ หลายๆ สถานที่อาจสิเป็นเช่นเดียวกัน ตามที่เบิ่งในยูทูบช่องต่างๆ เฮาก็สิได้เห็นผู้คนหลากหลาย แถวศรีสะเกษ อุบล บ่ต้องห่วงเลย คนหลายแน่นอน เพราะเป็นแฟนคลับขนานแท้ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่เว้นแต่พระสงฆ์องค์เจ้า ล้วนแล้วแต่เป็น FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตัวยงเลยก็ว่าได้ เพราะหลายๆ หลายๆ เจ้าอาวาสเพิ่นก็ติดตามอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นชีวิตจิตใจเลย นี่คือความฮัก นี่คือความแพง นี่ก็คือความยากลำบากของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ไปสัมผัสหน้าเวทีคิดหลาย EP นี้ฝากต้อนเรื่องราวไว้แต่เพียงส่ำนี้ EP หน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก EP หน้าพ้อกันใหม่ สบายดีครับผม